สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ตั้งใจทำให้เพื่อนครั้งสุดท้าย แอมพีระวัศขอบวชให้อ๋อมอรรคพันธ์ถือเป็นการสูญเสียของวงการบันเทิงอีกครั้ง กับการจากไปของพระเอกดังอ๋อมอรรคพันธ์ ณ มาศซึ่งมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อมเป็นที่รักของเพื่อนๆพี่น้องร่วมวงการกันอย่างมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงหนุ่มแอมพีระวัศที่เคยร่วมงานกับอ๋อมได้เดินเข้าไปกราบคุณแม่ของอ๋อมพร้อมทั้งขออนุญาตบวชให้กับเพื่อนรักเพื่อให้เพื่อนได้เดินทางไกลอย่างปลอดภัยได้ไปอยู่บนฟ้าอยู่ในภพภูมิที่ดีและเป็นการทำให้เพื่อนรักเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งหลายคนที่ทราบข่าวต่างก็ซาบซึ้งในน้ำใจและยิ้มทางน้ำตาเลยทีเดียวทีมงานก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ